ก็ปีที่แล้วก็เข้มข้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะซ้อมหนัก แล้วก็เป็นระบบมากขึ้น แล้วก็ อาอาจจะมีเด็กที่ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ทำให้ อาจารย์ออสต้อง ค่อนข้างทำทักษะ ระบบให้ดีขึ้นค่ะ เพื่อที่จะไปช่วยพี่เขา
อาจารย์น็อตดุดุไหมครับ
<laughs> ดุมากค่ะ
อ่ะแล้วหลังนี้เราวางเราวางแผนในปีนี้ที่พัฒนาตัวเองในเรื่องไหนบ้างครับ skill ของตัวเอง
ก็หนูก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็ต้องเพิ่มความเร็วความแข็งแรงให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะ อ่ามีโอกาสได้ช่วยเหลือพี่เขาค่ะ
ขออีกนิด
อ่าหนูคิดว่าการที่ทำให้หนูพัฒนาได้ก็คือ สุพรีมค่ะ ก็คือเขา อ่าททำเด็กขึ้นมาค่ะ เพื่อให้ ต่อยอดพัฒนาได้ แล้วก็เล็งเห็นความสำคัญของเด็กที่จะขึ้นมาทดแทนพี่ๆ ก็กับพี่กิ๊ฟก็ค่อนข้างที่จะ อ่าตรงๆค่ะ ก็คือคุยได้ทุกเรื่อง มีอะไรก็ ปรึกษาคุยกันได้ตลอดค่ะ ก็สบายใจ ใช่ค่ะ ก็โอเคค่ะ ก็อย่างที่พี่กิ๊ฟบอกค่ะ แบบว่าป้องกันแชมป์มันมันยาก แต่ว่าหนูก็อยากที่จะ ป้องกันแชมป์ให้ได้ค่ะ ก็อาจจะต้อง เสริมทีมหรือไม่ก็อาจจะพัฒนาน้องๆขึ้นมา เพื่อให้ทีมเราแข็งแกร่ง แล้วก็มี อ่าตัวผู้ผู้เลือกใช้เยอะกว่านี้ค่ะ
Relax relax บ้างมีคนเปรียบเราเหมือน บาลาดินรู้สึกไงบ้างโอ้
ไม่เหมือนค่ะเขาสวยกว่าเยอะเลย